ผมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับไก่ประดู่หางดำเนาะ
ใช่
ขนาดตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังเข้าใจว่าคำว่าไก่ประดู่หางดำก็คือไก่กระดูกดำก็คือ แบบไก่ไก่อย่างเดียวกันอะ
ไก่เนื้อดำใช่ไหมฮะ
ไก่เนื้อดำอ่ะฮะ
อ่าไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะฮะอันนี้
อันนี้คืออันนี้คือเนื้อเนื้อเขาก็จะเป็นไก่เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ
เนื้อเขาก็ไม่ได้ดำนะฮะเป็นเป็น
เออ
เป็นเป็นเนื้อ
ก็ดูเหมือนเหมือนเหมือนไก่ทั่วไปอะเนาะพี่เนาะ
ครับครับเหมือนไก่ทั่วไปครับเป็นคือไก่พื้นเมืองนะครับ
อืม
คำว่าประดู่หางดำก็คือ สร้อยคอนะฮะ
ครับ
สีประดู่นะฮะหางดำ ประดู่หางดำนะครับ
อ่า เออ
ประดู่หางดำเนาะ
ครับ
นะครับ
ไม่ใช่ไก่
กระดูกดำ
กระดูกดำนะเข้าใจใหม่นะฮะเข้าใจใหม่
นะครับไม่ใช่นะฮะ นะฮะ เขาคือไก่พื้นเมืองของของไทยเนี่ยครับแล้วก็
ครับ
เราก็ปรับปรุงสายพันธุ์มาให้ให้ให้มีความอ่า เอ่อ เป็นพันธุ์แท้มากขึ้นนะครับอันนี้ตัวผู้นะครับตัวผู้
อ่าฮะ ครับ
ก็จริงๆแล้วเขาว่าประดู่ก็คือว่าตัวสร้อยคอเขาจะเป็นสีประดู่เนาะ หางดำนะครับ
อืม
อ่า อ่าแล้วก็เขาจะมี อ่าปากดำนะหน้าตาค่อนข้างดุนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าหงอน
อืม
เขาเรียกหงอนถั่วหรือหงอนอะไรไม่รู้ครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นไก่ไข่จะเป็นหงอนจักใช่ไหมหงอนใหญ่ๆใช่ไหมเอออันนี้เป็นหงอนหงอนครับ
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะแล้วก็หน้าแข้งเนี่ยออกเป็นดำออกจะอาจ อาจจะมีเหลืองกับดำนะครับแต่ว่าหน้าแข้งจะออกมาเป็น ดำปนเหลืองนะครับครับก็นี่เป็นลักษณะของเขาก็นี่ลักษณะของพ่อพันธุ์เนาะ
อืม
นะครับ
อืม
นี่นะฮะ
ก็ดูดูเหมือนเขาจะแตกต่างกับไก่พื้นเมืองทั่วไปเท่าไหร่นะพี่เนาะ
ใช่ครับเขาจริงเขาคือเขาคือไก่พื้นเมืองนะฮะเขาคือไก่พื้นเมืองเลย
อืม ครับ
นะครับ
อันนี้อันนี้เป็นสายพันธุ์แท้เลยเหรอพี่
ใช่ครับอันนี้ประดู่พันธุ์แท้ครับนี่ก็คือเพศผู้เพศเมียนะครับแต่ตัวเมียเนี่ย ก็จะดำหมดเลยตัวเมียเขาจะดำหมดเลยเห็นไหมฮะ
อ๋อครับ
อ่าแต่ว่าปากดำเหมือนกันนะฮะ
ปากดำ
หน้าแข้งดำ
อือฮึ
นะฮะเหมือนกันนะครับ อ่าแต่ตัวเมียเขาจะดำหมดเลยตัวผู้เขาจะมีสร้อยคอเป็นสีประดู่นะครับ
อืม แต่ตัวเมียจะไม่มีสร้อยคอแบบนี้
ใช่ใช่ครับตัวเมียก็จะดำหมด
อืม
แล้วก็ดูเนื้อครับเนื้อเขา
อือฮึ
ก็คือเนื้อไก่นะครับไม่ใช่กระดูกดำ
เออ
ไม่ไม่ใช่ไก่ดำนะครับ
อือฮะ
ไม่ใช่ไก่ดำ
ไม่ใช่ไก่ดำอ่า
นะฮะอันนี้คือประดู่หางดำเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูไก่กระดูกดำกันที่คุณบอกว่าไก่กระดูกดำคือยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ
ครับผม
ที่เราบอกว่าไก่กระดูกดำเนาะ
ครับผม
ก็มีนี่ อันนี้ไก่กระดูกดำนะครับก็มีทั้งแบบ
ครับ อืม
ขนขาว แล้วก็ขนดำเนาะ
อ๋อมันไก่กระดูกดำนี่คือไม่ได้หมายความว่าต้องขนดำใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเนี่ยเนี่ยดูดู
อืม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  เออใช่ใช่แตกต่างเนี่ยแตกต่างชัดเจนนะ
เขาเห็นไหมครับ นี่ฮะ
เออใช่ครับ
อ่า
อ่าฮะ
แล้วก็เห็นไหมครับ
เออ นี่
ถึงแม้จะขนขาวแต่เขาก็ เนื้อดำ
เออใช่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 แปลกแปลก
นะฮะ
อ๋อใช่
แปลกเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ครับจริงๆแล้วอ่า บางทีเราก็ไม่มั่นใจว่ากระดูกเขาดำหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ผมเลี้ยงมาเนาะก็จะ มีวิธีดูว่า ปกติถ้าเราจะรู้ว่ากระดูกเขาดำไม่ดำก็คือต้องทำให้เขาตายใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ไปกินดูว่ากระดูกในเขาดำหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออใช่ใช่ใช่
เขามีวิธีส่วนใหญ่เราก็จะดูที่กระพุ้งแก้มนะครับเนี่ย
เอาเหรอโอ้
ดูนะฮะ
กระพุ้งแก้ม
ถ้าดูแล้วกระพุ้งแก้มข้างในเขาดำ
อือฮึ
อืม
ยังไงกระดูกเขาก็ดำ
อ๋อ
ก็เกิดบางตัวเนี่ยเป็นไก่
อ๋อเหรอ
ไก่กระดูกดำที่เป็นเหมือนลูกผสมหรือว่ากระดูกอาจจะไม่ดำแต่ว่าแค่ผิวดำกระดูกไม่ดำเนี้ยกระพุ้งแก้มเขาจะไม่ดำ
เอาเหรอครับอ๋อ
เออ
โอ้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 
ที่จะเจอมานะบางทีเป็นลูกผสมอะไรเงี้ยบางทีบางทีไก่กระดูกดำไปผสม อ่าประดู่อย่างเงี้ยออกมาลูกอาจจะ
อืมมันไกล มันไกล
ไม่ไม่ไม่เต็มอะไรเงี้ยครับก็จะเพราะฉะนั้น ประดู่หางดำ
ครับ
ไม่ใช่ไก่ดำ นี่ไก่ดำ
เออใช่เข้าใจใหม่นะฮะ
นี่อันนั้นประดู่หางดำข้างในอยู่ประดู่หางดำ
คนละอย่างกันนะครับ
นี่
คนละอย่างนะฮะ ครับ
ประดู่หางดำเนี่ยเขาจะทนโรคกว่า เขาจะเลี้ยงง่ายแล้วก็ทนโรคไก่ดำเนี่ยไก่ไก่กระดูกดำอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยก็จะอ่อนแอหน่อยนึงเวลามีโรคนะครับ
อืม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 
อืม
อืมโรคโรคของเขาสุดที่เจอเป็นส่วนใหญ่คืออะไรครับ
อืม ก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรคหวัด
โรคหวัดอือฮึ
ครับนิวคาสเซิลหวัดอะไรเงี้ยครับอืม
ที่ อืมก็เป็นโรคไก่ทั่วไป
ก็เป็นโรคไก่ทั่วไปครับ แล้วก็แต่แต่ถ้าเราแต่ในกลุ่มฮอมฮักเราเนี่ยเราเวลาเราเลี้ยงไก่เนี่ยเราก็จะมีการ
ครับอืม
อ่าเขาเรียกว่าจัดการเรื่องโรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหรือว่าการ อ่า การดูแลเรื่องของเอ่อสุขภาพอนามัยต่างๆเงี้ยครับถ่ายพยาธิ
อืม
การทำให้มันไม่เอ่อให้ให้ให้ได้โปร่งโล่งสบายอะไรเงี้ยครับอันนี้อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องของการดูแลแล้วก็เป็นสวัสดิภาพของสัตว์ด้วยเนาะที่เราเราเลี้ยงกันอยู่นะครับ
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึอือฮึ ครับ
ครับผม
อ่าโอเคก็คือ
โอเคนะครับ
เราจัดการตามหลัก ที่ถูกต้องทุกอย่างนะ
ใช่ใช่หลักวิชาการเนาะ
ครับ อือฮึครับผม
นะครับไก่กระดูกดำ
ครับ
ไม่ใช่ประดู่หางดำนะ
จริงๆพี่ออสมีเลี้ยงไก่หลายอย่างนะครับ
ไก่ไข่เนี่ย
ตอนนี้ไก่ไข่นะฮะไก่ไข่ นี่ครับก็คืออย่างที่คลิปที่แล้วที่มาทำไว้ก็คือไก่ไข่ตรงเนี้ยจะเน้นเรื่องใช้แมลง
ใช้หนอนเนี่ย
หางดำหนอนหนอนหางดำ
เพียบเลย
อุ้ย อันนี้ เห็นชัดเจนเพียบเลยไหม โอ้ยยุบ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 เลยอันนี้คือเกือบเกือบจะเต็มวัยแล้วมั้งเนี่ย
โอ้
ใช่ครับอันนี้นี่ใกล้ใกล้เต็มวัยแล้วนะฮะ
โอ้
อันนี้คืออาหารของไก่นะคะ
นี่ ใช่อันนี้อยู่ข้าง
นะครับแล้วก็จะ นี่ไก่ไข่ก็จะมาแย่งกินละ
ไก่ไก่ชอบ
ช้าไม่ทันแล้ว
ไก่ไก่ทุกชนิดชอบหมดเลย
อือฮึ นี่แป๊บเดียวหมดเกลี้ยงครับ
นี่โปรตีนสูงนะเนี่ยเลี้ยงไก่ประหยัดอาหารนะคะ
โอเค เมื่อกี้เรารู้จักไก่ประดู่หางดำในระดับหนึ่งแล้วเนาะก็คืออยากจะให้พี่ออสเนี่ยเล่าว่าไก่ประดู่หางดำมันมีที่มาที่ไปของไก่พันธุ์นี้ยังไงครับ
ครับ อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทางบ้านเราอะเนาะชาวบ้านก็เลี้ยงไก่ อ่าพื้นเมืองก็ทั่วไปนะครับ มันก็มีการผสมบ้างที่ผ่านมาแล้วผสมข้ามพันธุ์นู่นนี่นั่นบางทีชาวบ้านชอบไก่ชนแบบไก่พม่าก็เอาพม่ามาผสมบ้างนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็ทำให้ความความบริสุทธิ์ของของสายพันธุ์มันก็น้อยลงนะครับอ่าหลายปีมาแล้วผมก็จำไม่ได้ละกรมปศุสัตว์ก็ได้
ครับ ครับ
อ่าคัดสรรพันธุ์ไก่นะครับ
อืม
เพื่อที่จะให้มันเป็นอ่าพันธุ์แท้นะก็ได้อยู่สี่สายพันธุ์นะครับ ก็จะมีไก่ประดู่หางดำนะครับ ไก่ชีนะครับ ไก่เหลืองหางขาว แล้วก็ไก่แดงนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประดู่หางดำนะครับก็เป็นที่มาที่ไปก็ว่าเราก็คัดคัดลักษณะสายพันธุ์ที่ตรงตามสายพันธุ์จริงๆนะครับ
อืม
เพื่อเพื่อให้ได้พันธุ์แท้นะครับ แล้วก็
อือฮึ
มันก็จะเพิ่มศักยภาพของของของไก่พื้นเมืองนะครับให้ให้ให้ขึ้นมาเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้ด้วยด้วยอาศัยความเป็นพันธุ์แท้ของมันนะครับก็อันนี้อันนี้ก็เป็นจริงๆก็เป็นผลงานของทางกรมปศุสัตว์ด้วยที่ที่คัดสายพันธุ์ขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็มีมีมีหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางภาคมหาลัยต่างๆที่ที่เอาไปขยายพันธุ์ได้จริง
อืม
แล้วก็เขาก็ขยับเอามาลงในพื้นที่จริงๆของเกษตรกรว่าจะเลี้ยงได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็พัฒนามาหลายหลายปีแล้วครับผมว่าน่าจะยี่สิบปีมาแล้วครับ
อ๋อ
อืมประดู่หางดำ
ไก่ประดู่หางดำเออเอ่อลักษณะเนื้อแล้วก็รสชาติที่มีความแตกต่างจากไก่พันธุ์อื่นเนี่ยมันเห็นว่ามีมีมีข้อโดดเด่นมาก
ประดู่หางดำครับ ครับผม
ใช่ไหมครับเนี่ย
ประดู่หางดำเนี่ยเขาจะมีความความแน่น
อือฮึ
นะครับ แต่แต่ถ้าเราเลี้ยงตามตามที่ที่เราทำเนี่ยมันจะไม่เหนียวแต่แน่นนะครับ เนื้อแน่นแต่ไม่เหนียว
เพราะปกติถ้าไก่พื้นเมืองทั่วไปมันจะเหนียวเนาะ
จะเหนียวมากครับจะเหนียวมาก
เหนียวแล้วก็โอ้โหกินกินนี่แบบต้องเคี้ยวแบบนานอ่ะอ่า
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็ถ้าเป็นไก่ไก่พาณิชย์ทั่วไปนะครับที่เขาเรียกว่าไก่บอยเลอร์เนี่ยอันนี้ก็เขาเขาก็จะมีเนื้อที่ค่อนข้างจะอ่าภาษาทางเราเรียกว่าฟาร์มเนาะหมายความว่ามันมันมันขยายตัวไวไวเกินนะฮะมันขยายตัวไวเกินก็
มันจะ เออ มันจะเละๆนิดนึง
ก็ ก็จะเละๆก็จะแบบจืดๆอย่างเงี้ยครับรสรสชาติ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็มีเนื่องจากเขาเป็นไก่พื้นเมืองเนาะแล้วก็ปกติแล้วเราจะไม่เลี้ยงขังอย่างนี้นะครับเราก็เลี้ยงปล่อยเนาะ
ครับ
อ่าเขาก็จะมีความสัญชาตญาณของไก่เนาะที่ที่ได้ที่ได้ทำเต็มที่เขาก็จะมีในเรื่องของอ่าไอไขมันต่ำนะครับคอเลสเตอรอลต่ำนะครับและที่สำคัญคือยูริกก็ต่ำกว่าไก่ไก่ไก่เนื้อทั่วไปนะครับที่
ทั่วไป
อืม
สำคัญเขามีคอลลาเจน
อืม
ด้วยนะครับเขามีคอลลา
มีคอลลาเจนด้วย
คอลลาเจนด้วย
เจนด้วย ใช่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 เราเอา
โอ้โห
พี่แดก
ไปตุ๋นเนี่ยเราเราทิ้งน้ำตุ๋นเขาไว้เนี่ยสักแป๊บหนึ่งมันจะเป็นเป็นเหมือนชั้นคอลลาเจนเลยนะครับเขามีคอลลาเจน
อืม
อืม
สูงนะครับ
เรากำลังต้องการคอลลาเจนเลยไม่ต้องไปซื้อ
อืม
ประดู่ดำเลย
ครับผม
ตอนนี้พี่ออสเป็น หนึ่งในกรรมการเนาะของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนฮอมฮักนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ผลิตภัณฑ์หลักที่ทำกันอยู่ก็คือ ไก่ประดู่หางดำเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะผมผมอยากจะถามว่าทำไมทำไมถึงถึงเลือกที่จะเรียกเลี้ยงไก่ประดู่หางดำซึ่งจริงๆแล้วก็มีไก่ตัวเลือกให้ ให้เลี้ยงเนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะทำไมครับ
ครับ ทำไม
ครับครับ
ทำไมถึงเป็นประดู่หางดำนะครับผม
อ่ะโอเค
อ่าทำไมถึงเลือก
มองอย่างนี้ครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือกอย่างนี้ครับ เพราะว่า
อ่า
ไก่ไข่ก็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 ไม่เหมาะทำเป็นไก่เนื้อเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ส่วนไก่อื่นก็อ่าเขาเรียกว่าความนิ่งของสายพันธุ์ก็ไม่ค่อยมี ทีนี้ประดู่หางดำเนี่ย ที่เราเคยส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงเนี่ย มันมันทนโรคมันเป็นไก่พื้นเมืองที่ที่ตอบสนองพื้นที่ของเราอยู่แล้ว เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงโดยที่ไม่ต้องปรับปรุงอะไรมากนะครับ ไม่ต้องเขาเขาเขาสามารถที่จะ ใช้ วัสดุพื้นถิ่นเป็นอาหารเขาได้
อืม
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมที่ผมบอกแล้วเขาแข็งแรงมากนะครับ ทนโรคแล้วก็เลี้ยงง่าย
อือฮึ
เป็นอะไรที่ชาวบ้านทั่วไปถนัดอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าฮอมฮักเราเพียงแค่ไปเพิ่ม วิธีการเลี้ยง ให้มันเป็นระบบขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่าต้องลงเป็นอย่างนี้ต้องมีทำวัคซีนต้องถ่ายพยาธินะต้องอย่างงู้นอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืมอืม
เพื่อเพื่อเพื่อให้เขาขยับจากการเลี้ยงไก่หลังบ้าน
อืม
เป็นการเลี้ยงไก่เพื่ออาชีพ อาจจะเป็นอาชีพเสริมเขาก็ได้
อือฮึ
อืม
นะครับเนาะพอเขาทำอย่างนี้ปุ๊บเกษตรกรก็จะเพิ่มรายได้ จากการที่เขาก็จะมีรายได้เสริมผมก็แรกๆเราก็เน้นเป็นรายได้เสริมเนาะแต่ว่าในกลุ่มก็มีบางท่านที่ขยับจนเป็นรายได้หลักไปแล้วนะครับราย
อืม
ครับ
ได้เสริมก็
อืม
เช้ามาเขาก็ให้อาหารไก่กลางวันมาเขาก็ไปรับจ้างไปทำนู่นนี่นั่นเย็นมาก็มาดูแลไก่อะไรเงี้ยผมคิดว่าเขาเป็นอาหารเสริมแล้วก็มันเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็โตไวโตไวกว่ากว่าอ่าหลายหลายสายพันธุ์ที่ที่เป็นพื้นเมืองแท้ๆอย่างไก่แจ้ไก่ตั้งเงี้ยมันก็โต
อืม
ตัวเหมือนนกเนาะเอาไปกินก็ไม่ไม่มีเนื้อกินนะฮะจะอันนี้เขาก็จะจะจะโอเค
อืม
อืม
กับตรงนี้นะแล้วก็ แล้วก็เลือกที่จะใช้ประดู่หางดำคือเรามองเป็นเราเป็นนักส่งเสริมเลยครับ
อ่า
เราเป็นนักส่งเสริมหมายความว่าเรา เราส่งเสริมคือเราเราเราดูแลตั้งแต่ลูกเจี๊ยบมาเลยครับ
อืม
ช่วยเขาดูแล
อ๋อ อ่า
ช่วยให้
อืม
อ่าเป็นพี่เลี้ยง
เขา ครับแล้วก็ที่สำคัญคือ กลุ่มเราเชื่อว่าเราเคลื่อนด้วยองค์ความรู้
อืมอืม
เคลื่อนด้วยการให้ความรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับการที่จะขยับขึ้นมาเป็นมืออาชีพในการเลี้ยงไก่มันก็
อืม
ไม่ยากที่ที่ที่เขาจะขยับได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะให้ความรู้เป็นเป็นหลักนะครับว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงไก่ทั่วไปคุณต้อง ดูแลอะไรยังไงทุกคนทุกคนจะคิดว่าเลี้ยงไก่แหมมันก็ง่ายๆแหละเลี้ยงหลังบ้านก็เคยเลี้ยงอะไรเงี้ยแต่
อืม
ใช่
ว่าจริงๆแล้วถ้าจะเลี้ยงให้เป็นอาชีพจริงๆมัน
อืม
ใช่
มันมันก็มีกรรมวิธีอยู่แล้วก็ที่สำ
เลี้ยงทั่วไปไม่ได้มาตรฐานตลาดไม่ต้องการ
ใช่ครับแล้วก็พอเราทำเป็นกลุ่มเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน
ใช่
ลุงคนนู้นบอกว่าทำไมไก่บ้านนี้เป็นอย่างนี้ทำไมไก่นู้นเลี้ยงกันยังไงก็แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเราจะได้องค์ความรู้ใหม่
อืม
นะครับในการที่จะปรับกับกับไก่ไก่พื้นเมืองบ้านเราครับ
อืม
อ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับน้องคนหนึ่งเนาะเขาเขาเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงไก่แล้วก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ
โอเค โอเค
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปไปดูเขา
อ่า ไหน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 มาถึงนี่ละเราไปดูเขาหน่อยนะครับ
อ่า อ่าครับผม ก็มาถึงฟาร์มของของของสมาชิกนะครับ มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค
สวัสดีครับ
อันนี้ก็น้องโกมล
ครับผมครับสวัสดีครับครับผมนะครับเอ่อกมลอินสองใจนะครับก็เป็นอ่าเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงไก่ประดู่หางดำนะครับเอ่อจริงๆก็ได้ได้ทดลองเลี้ยงนะครับสองรุ่นละนะครับก็ผลจริงๆก็ถือว่าดีมากเลยนะครับก็เอ่อทำการทดลองอยู่ที่สองร้อยห้าสิบตัวนะครับ
ครับผม อือฮึ
ก็จริงๆอัตราการตายเนี่ยต่ำมากแค่สองร้อยห้าสิบตัวเนี่ยตายแค่แปดตัว
ครับ
ถือว่าโอ้โหดีดีดีสุดๆเลยนะครับเอ่อแล้วก็เอ่อการเลี้ยงเลี้ยงง่ายมากนะครับโตไวนะครับก็เอ่อการทำวัคซีนทนโรคนะครับวัคซีนก็แค่ครั้งเดียวนะครับทำแค่ตอนอ่าอายุแค่ประมาณสิบสี่วันนะครับสิบถึงสิบสี่วันประมาณนี้นะครับ
ทนโรคด้วยเนาะ อ่า ครับผม
ก็ก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ทำครั้งเดียวนะครับแล้วก็ถึงจับขายได้เลยนะ
อืม
อ่าใช่
ครับ ก็การจับขายนะก็อยู่ที่ประมาณเอ่อเจ็ดสิบห้าวันนะครับถึงแปดสิบวัน
เจ็ดสิบห้าวันนี่ก็
สองเดือน
สองเดือนกว่า
สองเดือนสองเดือนกว่าๆครับได้ขายแล้วนะครับ
สองเดือนนิดๆนะครับผม
ๆโอ้เร็วเร็วเร็ว
ก็ก็อยู่ที่ประมาณกิโลถึงโลกว่าๆเลยนะครับแล้วก็อัตราการแลกเนื้อนะครับ
ครับ อืม
ครับ
หมายความว่าอาอาหารที่เราให้ไก่กินนะครับเอ่ออยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด กิโลถึงสามกิโลนะครับเราจะได้ไก่นะครับก็คือเนื้อไก่นะครับหนึ่ง
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนะครับถือว่าเอ่อคุ้มนะครับกับเกษตรกรที่ที่จะเลี้ยงไก่ประดู่หางดำนะครับในในกลุ่มของเราด้วยนะครับแล้วก็การเลี้ยงนะครับไก่ประดู่หางดำนะครับในในกลุ่มของฮอมฮักนะครับสมาชิกทุกคนนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าเราเลี้ยงแล้วไม่มีที่ขายนะครับปกตินะครับเคยเคยเลี้ยงมาก่อนแล้วไม่มีที่ขายตกใจ
ครับ ตกใจเลี้ยงแล้วมีที่ขาย <laughs> เลี้ยงแล้วมี
ใช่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 
อ่าอ่า
นั่นแหละครับก็เอ่อพอดีเข้าได้ได้เข้ามาร่วมร่วมกับกลุ่มนะครับฮอมฮักก็เอ่อเลี้ยงสอง สองร้อยตัวเนี่ยครับสองร้อยกว่าตัวเนี่ยครับจับแบบไม่พอนะครับภายในวันเดียวเลยนะครับ
อือฮึ
นะครับก็ก็ถือว่าตลาดดีมากแต่ถ้าว่าเกษตรกรที่ที่ที่ไม่ได้เข้าร่วมนะครับแค่ไก่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวเนี่ยบางทีเราไม่มีไม่มีที่ขายนะครับเพราะว่าตลาดตลาดบ้านๆหรือว่าตลาดอันตลาดชุมชนนะครับเขาเขาซื้อเขาไม่ไม่ไม่มีการซื้อที่ที่ในปริมาณที่เยอะอ่าไม่ไม่ต่อเนื่องด้วยนะครับทำให้เราเอ่อเขาเรียกว่าสูญเสียเอ่อเอ่อต่อรุ่นนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราเราสองเดือนครึ่งถึงถึงประมาณแปดสิบวันเนี่ยเราเลี้ยงแล้วก็จับไปหมดเรา
ก็ ขายยากเนาะ อืม ต่อเนื่องเนาะ
อ่า
สามารถรุ่นต่อไปอ่ะเราเลี้ยง
อืม
อ่าลงใหม่ได้เลยนะครับก็พัก
เออคือเป็นรอบการเลี้ยงที่ที่แบบค่อนข้างแน่นอนใช่ครับ
ใช่ ครับนี่แหละครับคือ
คือ
อือฮึ
ข้อดีของไก่ประดู่หางดำ
คืออยากอยากอยากจะถามน้อง
อือฮึ
ครับ
โกมลอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องมลนี่มีประสบการณ์นะฮะน้องจริงๆน้องเขานี่โอ้เก่งอยู่
ครับ อ่าฮะ
เบทาโก
เบทาโกเบทาโกมาก่อนนะครับดูแลฟาร์ม
โอ้เป็นนักวิชาการเลยนะ
เป็นนักวิชาการนะครับแล้วก็เลี้ยงไก่หลาย
นะฮะ
ชนิดมากนะครับ ไก่ไข่ ไก่นู่นไก่นี่นะครับ จริง ๆ อยากถามว่า เฮ้ย ไก่พื้นเมืองมีเยอะมากเลย
ไก่พื้นเมืองมีเยอะ
ครับ หลาย หลายสายพันธุ์มากเลยครับเป็นไก่ขาว
ครับ
ไก่นู่นไก่นี่ แต่ทำไมเป็นประดู่ครับ
เอ่อทำไมเป็นประดู่หนึ่งก็คือเอ่อเลี้ยงแล้วมันโตไวเนาะเพราะปกติ
โตไวนะ
อืม
อ่ะไก่พื้นเมืองโดยทั่วไปโดยโดยทั่วไปนะครับมันมันจะอยู่ประมาณหกเดือนถึงเก้าเดือนถึงเราเราจะจับมากินได้
เหนียวเลย
แล้วก็เนื้อเนื้อของไก่ถ้าประมาณหกเดือนเก้าเดือนมันจะเหนียวนะครับแต่แต่ว่าไก่ประดู่หางดำของของครับของกลุ่มเราอ่ะมันจะโตไวประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าๆเนี่ยครับเราก็สามารถจับแล้วก็อ่ามาชำแหละนะครับรับประทานได้เลยนะครับ
โตไวนะอา อืม อืม
อืม
เนี่ยคือข้อดีนะครับครับ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยาก อยากจะคุยกับหลาย ๆ ท่านอะนะครับว่า อ่า น้องโกมลเนี่ยได้เลี้ยงไก่แล้ว แล้วก็มีวิธีการดูแลไก่อย่างไรแล้วเนี่ย ปรากฏว่า เอ่อ ในส่วนที่น้องโกมลมีประสบการณ์เนี่ย ก็สามารถนะครับที่จะไปช่วยดูแลสมาชิกคนอื่นได้ด้วยนะครับ
ครับ
อ่า อยากให้น้องกมลว่า เฮ้ย สมาชิกเราที่ไปดูแลอยู่เนี่ย เขาเลี้ยงไก่ได้ มัน มันยากไหมครับในการเลี้ยง สมาชิกหลายคนทำได้อย่างที่เราอยากให้ทำไหมครับ?
สมาชิกก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเหมือนกันนะครับ
อาใช่ครับ
การ เขาเรียกว่า อัตราการแลกเนื้อนะครับอาหารนะครับที่ที่แลกเนื้อก็ถือว่าดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเราจะจะประหยัดต้นทุนนะครับเราควรที่จะ เสริมในเรื่องของอาหารในเรื่องของธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียนะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับซึ่งอาหารพวกนี้มีโปรตีนสูงนะครับ
อืม
ใช่
เกษตรกรบางรายนะครับที่ที่ผมไปไปไป
ดูแลอยู่เนาะครับ
ดูแลนะครับดูแลนะครับก็ถือว่าเขาใช้กล้วยบ้างนะครับหญ้าอิสราเอลหวานบ้างนะครับมาใช้ในในการลดต้นทุนนะครับ
อืม
ก็แล้วอีกอย่างของเราก็เลี้ยงปล่อยอิสระด้วยเนาะอ่า
ครับ
คุณคุณน้องกมลก็ไป
อ่า
ใช
ไปดูให้เขาได้ปล่อยอิสระ
่ ครับ
ได้ ได้ ได้ทำตามเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่ายังไงครับ ไอ้พฤติกรรมไก่ที่ควรจะเป็นอะเนาะเขาก็จะมี
ครับ ครับ เอ่อถ้าถ้าถ้าเป็นศัพท์ก็เขาเรียกว่า animal welfare นะครับ
อา ใช่
อ่าความอยู่แบบอิสระของของปศุสัตว์นะครับตัวนี้นะครับถือว่าสำคัญมากในตอนนี้นะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณมนต์มากนะครับที่ พาพวกเรามา เยี่ยมเยียนในสวนนะฮะแล้วก็เล่าถึง สมาชิกเนาะเรื่องราวของกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนหอมฮักนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงโอกาสหน้าเราว่ากันใหม่นะฮะเรามาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ